My dad always told me stories about a hidden world where brave warriors watch over and protect us.
Isn't that cool?
He always said,
Just because you haven't seen something doesn't mean it's not there.
ผมว่าผมไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ พากย์เป็นน็อตนะครับ ก็คือท่านนี้ครับ เป็นพระเอกเลยครับ เป็นคนที่ใช้เสียงเยอะมากในเรื่องนะครับ จะเอะอะโวยวายตะโกนอยู่ตลอดเวลา คือ story ของเรื่องน่าสนใจนะครับ แล้วก็ตัวน็อตเองก็ต้องเผชิญกับหลายเรื่องทำให้เขาก็ต้อง มี การใช้เสียงในหลาย ๆ รูปแบบ คุณเรียกผมกลับมา ผมก็มานี่ขี่นกมาเลยเนี่ย เลิกเป็นกันที ผมลาออกอ้อค่อยๆบินเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ดีใจมากนะครับ แล้วก็ภูมิใจครับ แล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ ๆ ในชีวิตที่ได้ลองทำอะไรที่ไม่เคยทำนะครับ งานพากย์เป็นอีกหนึ่งงานที่ยาก แล้วก็ ต้องอาศัยประสบการณ์ ก็โชคดีครับที่ได้รุ่นพี่ดีๆ หลายท่านนะครับ ที่มาช่วยทำให้งานออกมา น่าจะเป็นที่ถูกใจไหมครับ ยังไงก็ฝากติดชมด้วยแล้วกันนะครับ
ถ้าฉันตัวใหญ่อีกที ฉันจะกลับมาพร้อมกระป๋องยาฆ่าแมลง กรีนนะคะได้พากย์เป็นตัว MK ก็คือ Mary Catherine ในเรื่องเป็นเหมือนตัวนางเอกที่ตอนแรกก็เป็นลูกนักวิทยาศาสตร์ธรรมดาคนหนึ่งไม่เชื่อในเรื่องคนตัวจิ๋วที่อยู่ในป่าเงี้ยแต่พ่อจะเชื่อเรื่องตรงนั้น เราก็เหมือนแบบหลงเข้าไปอยู่ในป่าแล้วกลายเป็นคนตัวจิ๋วคนนั้น แล้วก็ได้รู้จักกับ คนตัวจิ๋วที่อยู่ในป่า ได้รู้จักชีวิตได้รู้จัก การผจญภัยในนั้น ก็ทำให้เรารู้ว่าพ่อเราไม่ได้เพี้ยนอย่างที่เราคิดหรือคนอื่นมองเงี้ยค่ะพ่อ พ่อ พ่อไม่ค่ะพ่อเปล่าเลยนะหนูอยู่นี่ แล้วพ่อก็พูดถูกทุกอย่างด้วย อย่าเลิกหาตอนนี้ อย่ายอมแพ้ ไม่เคยพากย์มาก่อนเลย คือเล่นละครอ่ะใช่ acting โอเค ต้องมี acting อยู่แล้ว แต่เรื่องเสียงอะไรเงี้ย มันจะแตกต่าง เพราะว่าเราหนึ่งคือเราต้องอยู่ในห้องอัดมันจะมีความกดดันมากว่าเสียงมันจะเงียบมากแล้วเราต้องเหมือนแบบแม้แต่เสียงหายใจหรือกลืนน้ำลายทุกคนก็จะได้ยินอะไรเงี้ยค่ะและอีกอย่างก็คือกินจะติดปัญหาเรื่องเพราะว่ากินพูดเร็วเร็วเกินไปแล้วพอเวลาพากย์เสียงเนี่ยบางคำก็ไม่ชัด ซึ่งเราจะคิดว่าเราพูดชัดแล้วอะไรเงี้ยแต่บางคำก็ยังไม่ชัดก็ต้องมาแบบปรับกันอะไรเงี้ยค่ะ